วันนี้หวยออกใช่ไหม
หวยออกหวยออก
<laughs> ใช่
ขอให้โชคดีนะ
เออ
เออ
ข่าวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ไปคนก็สนใจทะเบียนรถอยู่เช่นเดียวกันเพราะว่างูพอดรักกันอยู่หน้ารถแบบนี้พันกันนะไปดูคลิปครับ
อ๋อเบิ้ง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 บ่เคยเห็นอย่างเที่ยนี่อยู่หน้ารถเลยครับ นี่หมองทำงานอยู่นี่ฉีดยาอยู่นี่ นี่ โอ้ย มาเลยนี่ ไปแล้วครับไปแล้ว นี่ นี่โอ้มันไปเกี่ยวอยู่ในป่าคนอีก พูดอ่ะ ไม่ยิงขโมย บักสูงเลยวะฮัมมึง พูดอ่ะ โอ้ อุ้ย
นี่เท่ากับว่ามันมันพันกันอย่างนี้สองยกนะเนี่ยสองยกหรือสามยกก็ไม่รู้แสดงว่ามีเบิ้ล
บ่เคยเห็นอย่างเที่ยนี่อยู่หน้ารถเลยครับ
เลขเบิ้ลเหรอไม่รู้นะฮะจากที่ทางดินลูกรังก่อนนะครับพันกันนะนะพลอดรักกันแล้วก็ไปในป่าออกมาที่
ทำงานอยู่นี่ฉีดยาอยู่นี่
<coughs> ที่ทางดินอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เข้าป่าไปได้สามนาที
ไปแล้วครับไปแล้ว
เจ้าของคลิปก็เอาเลยเอาไปลงในแอป TikTok นะครับแต่ว่าชาวเน็ตไม่ได้สนใจงูนะท่านผู้ชมครับสนใจว่าเอ๊ะรถคันนี้ทะเบียนอะไรสรุปแล้วมีทะเบียนให้ดูไหมเนี่ย
อืม
มีไหมอ่ะ
มีไหมจ๊ะ
อืม นะ
ไม่มีจ้ะ
อืม
เอาไปตีกันเอาเองครับ
อ่างูสองตัว
นี่นี่คือมันไม่ได้สู้อยู่ใช่ไหมอ่ะ
เอามีไหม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 ทะเบียนรถมีไหมชาวเน็ตบอกว่าอยากดูเหลือเกินอ่ะนี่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 อ่ะดูกันเอาเอง
อันนี้ไง
เออ
ครับเอ อ
เมื่อกี้มันไม่ได้สู้กันใช่ไหมมันจ้ำจี้กันอยู่เหรอ
น่าจะจ้ำจี้พล
อ๋อเหรอจ
พันกันอ่ะ
อดรัก
อยู่หน้า
เออ
ำรักกันอยู่
รถเลยครับ
อืม เป่าปีกันอยู่เนาะ
ปีมันอยู่ไหนยังอยากจะรู้เลยปีงู
<laughs>